ดาวน์โหลดสติ๊กเกอร์ไลน์สาวราศีมิถุนน่ารักน่ารักได้แล้ววันนี้ที่สติ๊กเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหาอย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ ราศีมิถุนหรือลัคนาราศีมิถุน การงานตั้งแต่ปี 2560 ถึงปลายปี 2560 อยู่ในเกณฑ์ดีประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงาน ผู้ที่มีกิจการเป็นของตนเองมีเกณฑ์ขยับขยายกิจการหรือปรับเปลี่ยนปรับปรุงระบบการทำงานให้ดียิ่งขึ้นพอถึงช่วงปลายปีมีเกณฑ์ได้ทำธุรกิจใหม่ได้งานใหม่หรือตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ซึ่งจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น การเงินในปี 2560 นี้อยู่ในเกณฑ์ดีหยิบจับทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จด้วยดีโดยได้มาจากการทำงานหรือธุรกิจร่วมกับหุ้นส่วนแนะนำให้ทำทานและปลูกบัวไว้ในหน้าบ้านเพื่อเสริมโชคลาภ ความรักในปี 2560 นี้สำหรับผู้ที่มีครอบครัวอยู่แล้วความรักจะมั่นคงช่วงปลายปลายปีอาจจะมีเรื่องวุ่นวายรำคาญใจเวลาอยู่ใกล้กันอาจมีถกเถียงกันบ้าง สำหรับคนโสดปีนี้มีเกณฑ์จะได้เจอคนถูกใจสามารถคบหาเป็นแฟนได้โดยมาจากการทำงานหรือเป็นเพื่อนร่วมงานกัน
ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์รตีเปิดดวง 4G ผ่านทางแอปพลิเคชัน Line สอบถามโทร 098-442-0234 หรือ add line ID @prvariety.